โต๊ะสี่เหลี่ยมเนี่ยมันดีสำหรับความเจริญรุ่งเรือง
อืม
โดยเฉพาะโต๊ะสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นในลักษณะของ รูปยาวๆที่เขาเรียกว่าธาตุไม้
สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยแหละฮะ
ก็คือ สิ่งที่เป็นรูปแนวสูงเนี่ยเราเรียกว่าไม้
อ่าฮะ
ทำให้การนั่งในลักษณะนี้มันมีความเจริญรุ่งเรือง ในกรณีของโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืม
ซึ่งหมายถึงสี่เหลี่ยมด้านเท่ามันก็หมายถึงความมั่นคงซึ่งถ้าสมมุติเราสามารถทำฮวงจุ้ยได้ในหลายๆจุดอย่างเช่นการใช้โต๊ะเนี่ยที่โต๊ะอาหารเราก็ทำ ที่โต๊ะรับแขกเราก็ทำ ที่โต๊ะทำงานเราก็ทำอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืม
นะอย่างในกรณีโต๊ะกลมเนี่ย
อืม
มันดีต่อ ความสามัคคี
อ๋อ อืมอืมอืม
เพราะว่ามันก็จะไม่มีใครใหญ่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการนั่งรอบวง
ตำแหน่ง
หาตำแหน่งแห่งที่อันนี้ ในองค์กรหรือในครอบครัวที่มีความขัดแย้ง
อ๋อ บ้านไหนทะเลาะกันบ่อยๆองค์กรไหนตีกันบ่อยๆ
ครับ
ให้ใช้โต๊ะกลม
โต๊ะกลมหรือโต๊ะรูปไข่ซึ่งมันก็หมายถึงกลมนั่นแหละแต่ว่ามันยืดออกไปหน่อย
อืม อ่า
อย่างนี้มันไม่มีใคร ได้เสีย
อืม
เต็มไปด้วยความราบรื่น
อืมแล้วตำแหน่งประธานจะไปอยู่ตรงไหนฮะ
เพราะว่ามัน ไม่มีเหลี่ยม
ถ้าเป็นรูปกลมรูปไข่
นะฮะ <coughs> ก็ขึ้นอยู่ว่านั่งอิงไง
อ๋อ กฎพื้นฐานเลย
ครับ
อ๋อไม่ว่าเราจะเรียนรู้ว่าโต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะอะไรก็ตามกฎพื้นฐานนี้ยังอยู่
ครับ
ถ้ามีผนังทึบตันเมื่อไหร่ให้ไว้เป็นตำแหน่งประธาน
ครับ
อืม